สวัสดีครับอยู่กับช่องปาวอนปัดภูโนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ม้าหมุนเดียวดายล้อเล่นไม่ใช่ม้าหมุนเดียวดายเอ้าโอเคเข้าเกมแล้ว ม้าม้าหมุนนะครับม้าหมุนเดียว เป็นยามหรืออะไรยาม โอ้โหพูด อือหือเนี่ย ว่ากูจะได้เล่นม้าหมุนเลยม้าหมุนเดียวดายมันเขียนว่าม้าหมุนเดียว ไม่รู้ว่าเขามันเขาเขียน มาม้าหมุนเดียวดายเอาเอา หมุนเดียวดาย
Welcome to the game, players. All players, please step onto the central platform.
เนี่ย ผมเคยเห็นผมเพิ่งเคยเล่น
I repeat, all players please step onto central platform.
มึงพูดอะไรวะกูจะเข้าประตู จะเข้าต้องเข้าประตู
This game's name is Mingle.
ไป
I will now explain the rules of the game. When the game starts, the platform will begin to rotate,
เอ้ามึงผลัก กูเหรอ ได้มาดิอื้อใครผลักกูอื้อกู โดนผลักกลับ
and you will hear a number.
มาดิมา ดิอื้ออื้ออื้อ
You must fill the rooms with the specified number of players.
ผลัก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  ผลักให้หมดกูผลักแหลกกูผลัก
If a room is not filled with the specified number of players,
แหลก ผลักผลักผลัก เดาอื้อผลักแหลกผลักผลัก
the players will be eliminated.
ผลักแหลกอื้ออื้อ อื้อกูผลัก
If a player is left outside, the player will be eliminated.
อื้อกูโดนผลัก ผลักกันดิ ผลักกันได้แล้ว หมุนได้เลย เฮ้ย รออะไรเนี่ยทุกคน ก็ไม่ค่อย ไอ้กูผลัก เนี่ยเสียงเพลงก็จะเป็น โอ้โหเหมือนใน original เนาะ จะมันจะ ไฟดับเลย ไฟดับไฟดับดิ ไฟดับ ไฟดับ
Form groups with the specified number of players.
ไปที่ห้องในกลุ่ม เอ้าสามคนไม่ใช่เหรอไปไปแล้วไปแล้วเออเข้าก่อนครับก่อนได้เปรียบมาดิเออเอ้า ควายเออเรียบร้อยคนดึงออกไปเรียบร้อยเออ เออ เออ ผลักออกไปมาเลยใช่ เอ้าไม่ได้ผลักมึงเลย แค่ผลักมึงเออก็จะต้องออกไป อือหือ
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
เย่ มันไม่ ใครผลักกูใครผลักกูใครผลักกูใครผลักเออกูโดนเออ ผาป่าเดียวเดียวจับตาฆ่าแก มาเต้นรำเหมือนเดิม เอ้า ทำไมมึง ปัญญาอ่อนนั้นเนี่ยแบบเนี้ยเสียงเพลง เสียงเพลงปัญญาอ่อนทุกคน แบบเนี้ย เฮ้ยเอ้ยมันเหมือนเสียงเพลงการการปาร์ตี้อะไรพวกนี้แหละการแต่งงานอะ การแต่งงานอะเออ เออ
Form groups with the specified number of players.
สามห้องเหรอ แต่ละห้องไปแล้วเจอกูเข้าห้องก่อนเพื่อนเออ เข้าห้องก่อนเพื่อน กูจะผลักอือกูจะผลักให้หมดผลักแหลกผลักแหลกผลักแหลกอือกูจะผลักเครือ ใครจะโดนยิงมาดูกันโอ้โหโดนยิงเยอะ ตอกตอกตอกอือ
Players who fail to meet the conditions
เมื่อกี้ก็ พูดไม่ค่อยดี
have been eliminated from the game.
หน่อย เอ้า โดนยิงเลย ไปเลยทุกคนเต้นรำต่อ ผมชอบตอนที่มันเต้นรำอ่ะ ไอ้เจ้าไอ้เจ้า ไอ้ทาทานอนอ่ะ ไอ้เออไอ้ที่เป็นผมสีม่วงๆที่มันใจเกมันที่มันเกเรทุกคน นั่นแหละผมชอบมันเต้นรำมากเลย เรา พอยังเนี่ย เอ้า
Form groups with the specified number of players.
สอง สามกลุ่ม ฮะ ไปเลยเจอไปแล้วเจอ ผลักออกออกออกเอากูบอกว่าผลักเออผลักแหลกผลักแหลกเออกูโดนผลัก ผลักกลับมันโกครับเออผลักกลับใครผลักกูเออ เดากันเออแล้วพวกกูตอกตอก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ใครโดนยิงวะ ยิงละ กูขอดูหน่อยคุย ออกไปซะ
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
ออกไป สองคนเธอ
ลง story อยู่
ไงไง เต้นรำต่อทุกคน
มันว่ามันก็ขึ้นว่าหมูเด้ง
โอเคเอ้ยมา
ไปไปไป ตอนนี้บ่มันก็ขึ้นไปหมูเด้ง ขึ้นไป
Form groups with the specified number of players.
กลุ่มเหมือนเดิม ไป วิ่งวิ่งแบบสู้ชีวิต ผลักมันผลักกลับผลักกลับเออผลักกลับผลักกลับผลักกลับครับเอ้ยควายต้องเออผลักกลับผลักกลับผลักผลักครับผลักครับเออ เออเออกูโดนผลักกลับ ควายควายเออกูโดนกูโดนเออ ออกมาเลย ทุกคนทุกคนออกมา
Players who fail to meet the conditions
โอ้โห
have been eliminated from the game.
โคตรแป้งหมูเด้ง อ่ะ
อ๋อใครใครโพสกูเด็ก เด็ก ฮะ อะพรุ่งนี้ไปไป โอเคทุกคนมามา เฮ้ยผมจะตามหลังไอ้เจ้าตัวนี้ที่ผมเข้าด้วยกันกับมันนี่นะ ตายกันหมด
หมูเด้ง
โอ้โหผม เสากลุ่มแน่ต่อไป ทำโอ้โหอันนี้มันทำหน้า อะไรเนี่ย
Form groups with the specified number of players.
สี่กลุ่มเหรอ ไปแล้วเจอไปแล้ววิ่งเข้าไปก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ผลักออกผลักออกเอ้ย เออเออกูโดนผลักกลับไปดิใครผลักกูใครผลักกูใครผลักกูเออเออเออผลัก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 ครับตัวกันนี่แหละ ตัวกันอยู่ในห้อง นี่แปะโอเค เอ้ยมีคนโดนยิงแล้ว คนตำรวจว่า ไป
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
โดนยิงคนเยอะ โอ้นี่ อีนี่โอ้โห กูขับหยาบด้วยเมื่อกี้ สี่คนละเขาคน
Congratulations! You have successfully won the game.
แสดงความยินดี
Please proceed to the exit door.
เออประตูทางออกไปแล้วไปแล้ว กูชนะ กูกูชนะ กูชนะ เออ กูชนะ เย่กูชนะ เออกูชนะ กูได้หัวใจสองเทียมเย่ เอ้ย ประมาณเดียวโอเคทุกคนแค่นี้ก็จบไปแล้วครับและ สำหรับม้าหมุนเดียวม้าหมุน ม้าหมุนครับบ๊ายบาย